ถ่ายขุยก่อน
ตายก่อนนี่
สวัสดีครับพบกับหอยแครงเหมือนกันครับ
เออถ่ายขุยก่อนเริ่มแรก
เมื่อนี้เราก็จะมาทำการนั่นขุดจิรอครับกิโป่มบ้านเราครับ
อ่า
เราติดตามต่อไปครับ
อ่า อ่า
ครับบื้อ
เห็นไหมนี่แม่รถนี่
นี่ครับ
วิธีคุยกับยังโศกน้ำเรากัน เออ โศกปุ๊บนี่เห็นหูมาแล้วนี่เห็นว่านี่ หูมันเด้อนี่ <laughs> เบาไปน้ำเลย นี่ครับเวลาวิธีขุดเนี่ยขุดตามหูมันนี่มัน
มาครับนี่
มือเงี้ยแม่มเด้อนี่
นำทางมาครับ
น้ำทาง
อืม
นะ มือเงี้ยมาน้ำน้ำทาง อ่า แต่ว่ากับเวลาขุดก็ค่อยๆขุดไป ไม่ต้องฟ้าวบางทีมันก็มี สองหู นี่ เห็นว่านี่
มันเลิกป่ะครับนี่เลิกป่ะ
มันกะตอนนี้มันก็บ่ลึกปานใดดอก อืม ไกลแล้วไปไป
นี่ครับบื้อ เนี่ย นี่ครับ
เห็นบ่
บื้อ
เอ้นี่มันตอนอ่อนๆอยู่
นี่ครับ
อย่าไปทำมันสับแตกกันว่านั่น
พอดี อ้าวดากขาดเนาะโอ้ย
นี่นะ
นี่ครับ วิถีอีสานของภาคอีสานครับหาอยู่หากินครับนี่ครับ
นี่เห็นหูเลยเห็นไหม
สิบตัวก็ได้ปนแล้วครับนี่ไม่ต้องไปหานั่นนะว่าแต่มีเข่าครับ แนวแนวกินนี่หาคุดเอากินจักซี่ก็ได้ครับว่าแต่มีเข่า โอ้สงใจโหจะตันแล้วครับ
ไปทางผีนะ
อ่าเดี๋ยวต่อไปครับบื้อ
ถ้าเขาปลูกมันน่ะไปเบิ่งโลด
นี่ครับนี่ครับบื้อพอแล้วครับ
นั่น
นี่กันนี่ครับนี่ครับ นี่
เออเห็นไหม
ดากครับดาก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 
เอาเคลียร์เบิ่งมานี่
จับเลยครับนี่จับเลยครับเนี่ยครับบื้อ เนี่ยบื้อ
ตัวเป็นๆวะ
ตัวเป็นเป็นครับเนี่ยได้แล้วครับเนี่ย
<laughs>
ตามต่อไปครับ นี่ครับบรรยากาศครับบื้อริมโขงครับ นะครับ ธรรมชาติครับเยอะ แถวนี้นะครับ
ตัวเล็กไม่เอา
ติดตามต่อไปครับเพราะว่าตัวนี้มันก็ยัง ตัวไม่ใหญ่ครับ มันก็ยังออกกระลังออกปีกนะครับ ถ้าเราจะขุดมามันก็ตัว ประมาณนี้นะครับ